ผมว่า ดอกไม้น่าจะหมดแล้วนะโซนนี้ผมออกมาด้านหน้าแล้วผมเดินจากด้านหลังมาเมื่อกี้นะครับ ต้องรออีกสัก ผมว่านะอีกสัก1 อาทิตย์ถึง2 อาทิตย์นะ โอ้ยดอกไม้บานสะพรั่งเลย มาไวไปนิดนึงนะฮะตรงนี้ก็จะเป็น ย่านที่เขาเล่นกีฬากันเยอะนะฮะแล้วก็มา นั่งเล่นมาปิกนิกกันเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะครับ วันนี้คนเยอะมากๆเพราะว่าเป็นวันอาทิตย์นะฮะ เดี๋ยวผมให้ดูครับ ดูหมามันวิ่งคาบลูกบอลกลับมานะ รู้ว่าเขาจะขว้างแล้วมันวิ่งไปรอเลยนะ ไปแล้วปึ๊บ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  ได้ละได้ละมันกลับมาละ คนโคตรเยอะเลยนะฮะดูครับ ผมจะไม่เข้าไปเด็ดขาดนะข้างในนี้มันก็ยังอันตรายเรื่องโควิดอยู่นะครับ คนเยอะมากๆนะทั้งเด็กทั้งผู้ปกครองทั้งวัยรุ่นทั้งคนแก่มานั่งเล่นนั่ง ปิกนิก ตากอากาศกันเพราะว่าวันนี้อากาศค่อนข้างดีนะหลังจากฝนตกมา3 วัน นี่นะเขาถึงก็จัดปาร์ตี้กันแบบนี้เลยนะ เดี๋ยวไปดูที่ตรงนู้นมีอะไรครับ อ๋อ เป็นแค่เนิน เฉยๆนะฮะไม่มีอะไร อันนี้ดอกอะไรอ่ะ ไม่เคยรู้จักสัก ดอกเลยนะแต่ว่าสวยดีนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ ตรงนี้มันเหมือนเป็นแบบป่า ถ้าต้นไม้ขึ้นนะ ก็จะเป็นแบบป่าดงดิบเลย นี่ครับ พวกกระรอกพวกอะไรเยอะมากๆนะฮะนี่ ยืนที่โขดหินนี่ ดูสิมันจะกลัวผมไหมมันจะวิ่งสู้ผม ไม่ค่อยกลัวนะฮะแสดงว่า คนมาให้อาหารเยอะ เหมือนหลุดมาอีกโลกเลยนะฮะมาอยู่ตรงเนี้ย ข้างล่างนู่นเป็นน้ำนะครับ นี่ครับตรงนี้ครับตรงนี้ครับ แลนด์มาร์คที่เขามาถ่ายรูปกันเยอะๆนะฮะพายเรือแล้วถ่ายรูปไปดูครับ ครับตรงนี้ครับเห็นไหมครับ คนพายเรือเล่นเยอะมากๆนะครับตรงนี้มันเหมือนเป็นแลนด์มาร์กนะฮะเดี๋ยวเราจะเดินไปตรงนู้นกันนะครับ ไปเดี๋ยวเราเดินไปตรงนู้นครับ คนครับตรงนี้เขา ทำบ้านให้นกด้วยนะฮะเดี๋ยวผมให้ดูครับ นี่มากินที่มือคนเลยอ่ะ นี่เห็นไหมฮะ สวย ร้านอาหารนะตอนนี้เขาปิดนะ ไปครับ ปิดสนิทครับเนื่องจากเจอโควิดครับ แล้วเราก็มาถึงนะตรงที่เขาซื้อตั๋วนะฮะ ซื้อตั๋วลงเรือนะฮะเพื่อจะพายนะฮะนี่นะครับ เดินเข้าไปตรงนี้เดี๋ยวผมจะบอกนะครับ นี่ครับ เดินเข้าไปตรงนู้นป้อมซื้อตั๋วตรงนู้นนะฮะ ซื้อตั๋วแล้วก็ลงเรือพายไป นี่นะฮะซื้อตั๋วตรงนู้น แล้วก็เขาก็จะมาพายเรือกันตรงนี้มาลงเรือตรงนี้ก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยให้ความช่วยเหลือตรงนี้นะฮะ นี่นะครับ และตรงนี้ก็มีการ วาดภาพเหมือนด้วยนะฮะ เราจะไปดูแลนด์มาร์คตรงนู้น ตรงสะพานนะฮะ ต้นไม้ที่สวยนะฮะ มันจะเป็นดอกแบบนี้เกือบทั้งนั้นเลยนะฮะในสวนเนี้ย ดอกแบบนี้แล้วก็ เป็นดอกใหญ่แบบนี้ที่ผมให้ดูนะฮะ เขาก็จะมาเต้นรำกันแบบนี้นะฮะเดินผ่านๆเลยแล้วกัน ตรงนี้เป็นลานน้ำพุนะฮะ ที่ใครๆมาก็มาถ่ายรูป เดี๋ยวผมไปถ่ายรูปก่อนดีกว่า ไปดูครับเขาเต้นกันนี่นะฮะ นี่ดูการเต้นนะ ผมอยากเต้นได้อะแต่ผมเต้นไม่เป็นนะครับเฮ้ยตรงนี้ก็มี อ๋อคนละจังหวะอันนี้ก็ช้าลงมาหน่อยผมไม่รู้นะฮะว่าจังหวะอะไรบ้างนี่ฮะ อ๋อตรงนี้ก็จะเป็นคนแก่หน่อยนะ แล้วก็เดี๋ยวไปดูตรงโน้นนะ นี่เขาเล่นฟองให้เด็กๆเล่นฟองกันนะฮะ สนุกสนานเลย โอ้โห มาดูตรงนี้นะ นี่เด็กๆก็สนุกสนานกันเลยนะ ก็สนุกสนานของเด็กๆไปนะครับ ยังไม่ถึงสะพานสักทีนะอันนี้ไม่ใช่นะเดี๋ยวมันจะอยู่ตรงโน้นที่เขาถ่ายกัน ตรงนี้ก็เต้นนะฮะ ไม่อยากจะโชว์สเต็ปนะถ้าผมโชว์สเต็ปนะพวกนี้อายแน่นอน สามมุมนะตรงนู้นตรงนู้นแล้วก็ตรงนี้ ไม่เหมือนกันเลยนะเพลง เราไปต่อดีกว่าไปถึงสะพานก่อนแลนด์มาร์คแลนด์มาร์ค เอ้ยตรงนี้ดอกไม้ก็สวยดี มันก็จะมีประปรายตลอดทางนะฮะ พวกดอกไม้เนี่ย แต่คนเยอะมากๆตรงนี้ไม่อยากอยู่นานนะฮะเพราะว่า เรื่องโควิดนะฮะ ผมเพิ่งรับวัคซีนแค่เข็มเดียวนะยังเหลือ วัคซีนอีก1เข็มนะเลยไม่ค่อยกล้าไปตรงนู้นนะ นี่ครับดอกไม้สวยๆทั้งนั้นเลย โอ้ยตรงนี้ดอกสี เหลืองนะครับเมื่อกี้สีชมพูอันนี้สี เหลืองอ่อน สวยมากครับ นี่ ทุกคนครับเราใกล้ถึงแล้วข้างหน้านี้ เขาก็ยังมี ถ่ายรูปอยู่ตลอดทางนะเนี่ยแต่งตัว กิโมโนอะไรพวกนี้นะฮะ โอ้ยตรงนี้ก็คนเยอะนะครับ มีปาร์ตี้อะไรกันไม่รู้อะ เห็นไหมฮะ ส่วนมากจะเป็นไม่เม็กซิกันก็ พวก คนมืดนะฮะ ตอนนี้เรามาถึงแล้วนะฮะที่สะพานนะครับ นี่เขาก็มาถ่ายรูปคู่รูปอะไรเงี้ย เป็นช่วงของหน้าร้อนนะครับ เขาก็มาปลดปล่อยกันเต็มที่นะฮะเพราะว่า เจอโควิดไปแบบนี้มันแบบ เหมือนไม่ได้ออกไปไหนนะฮะช่วงหนึ่งช่วงหน้าหนาวด้วยแล้วก็ พอใกล้จะซัมเมอร์เนี่ยเขาก็ เต็มที่นะครับ นี่ฮะ พวกนี้ช่างภาพเขาก็ได้งานไปด้วยนะ พวกนี้ก็มาถ่ายแบบ เดี๋ยวเราไปต่อนะ เรามาถึงแล้วจุดแลนด์มาร์ค ที่เขามาถ่าย ไม่ว่าจะเป็นรูปอะไรก็ช่างนะเขาก็จะมาถ่ายกันตรงนี้นะตรงนี้ที่ขาดไม่ได้กับลานน้ำพุตรงที่เขาเต้นกันเมื่อกี้นะฮะ มีไม่กี่จุดนะฮะแลนด์มาร์คแต่ตรงนู้นผมจะไม่ไปนะเดี๋ยวผมเดินเลี่ยงดีกว่า ไปตรงนู้นดีกว่า เดินลัดไปเลยดีกว่าเพราะว่าคนเข้าไปได้เราก็ต้องเข้าได้ เราก็เป็นคน เราขึ้นมาด้านบนเมื่อกี้แล้วนะฮะ นี่นะ เดินวนกลับมานะฮะมาเจอลานน้ำพุ ที่เดิมนะแต่เราขึ้นมาด้านบนแล้วตอนนี้ก็จะมี วัยรุ่นที่เขาเต้นกันนะครับ โอ้ขนาดขาหักนะยังเข้าเลย เฮ้ยตามที่พื้นนี่เขามีตัวอักษรฮะ นี่ฮะ นี่นะผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะ รายชื่อแต่ละรายชื่อนะอันนี้ปี 2019 ตรงนู้น 20 18 17 16 15อ๋อเขาก็จะไล่ๆมานะฮะตั้งแต่ทางนู้นสงสัยเป็นปีแรกๆนะตรงนี้ปี 2020 มาอยู่ตรงนี้นะฮะ ปี 2020 คนครับตรงนู้นมีรถม้าบริการครับเห็นไหมฮะ เอ้ยนึกว่ากูอยู่ลำปาง เห็นไหมฮะ รถม้าผมนึกว่าผมอยู่ลำปางแล้วเนี่ย เหมือนอยู่ลำปางเลยนะฮะ ตรงนู้นก็จะเป็นลานไอซ์สเก็ตนะฮะ ช่วงที่มี snow เนี่ยเขาก็จะมาเล่นกันตรงนี้นะฮะ มีทุกอย่างให้เล่นเลยนะใน Central Park นี้นะครับ ผมสังเกตอย่างหนึ่งนะ ตอนนี้ผู้คนไม่เคยกลัวเลยเหมือนเมื่อปีที่แล้ว ของประมาณช่วงนี้นะฮะเมษาของปีที่แล้วนี่แตกต่างกับปีนี้มากๆนะเพราะว่าปีที่แล้วเขาหยุดหมดเลยนะฮะเขาไม่ได้ออกกันมาแบบนี้นะออกมาก็มาออกกำลังกายเฉยๆไม่ได้มาปาร์ตี้มาเต้นไม่ได้ออกมา relax กันแบบนี้นะครับ ปีนี้เขาเลยจัดเต็มนะฮะเพราะว่า ส่วนมากนะจะได้ วัคซีนกันเกือบหมดแล้วนะครับ นี่ฮะเขาก็ไม่กลัวแล้วจะตายก็ให้มันตายเพราะว่าตายทั้งที่เราไม่มีความสุขไม่ได้ เขาบอกถ้าเขาจะตายขอให้เขามีความสุขแล้วกันก่อนตายเนี่ยผู้คนก็เลยไม่กลัวฮะออกมาแบบนี้นะฮะ ก็อยากจะฝากถึงพี่น้องชาวไทยนะครับว่าไม่ต้องวิตกจริตไม่ต้องกลัวจนเกินไปนะครับ มันเป็นแล้วก็ ถ้าเราแข็งแรงนะฮะรักษาหายนะครับ ไม่ต้องกลัวมากนะถ้าเราไม่มีโรคประจำตัวเราไม่ต้องกลัวเลยนะฮะยังไงเราก็หายทำตามขั้นตอนที่ทางแพทย์เขาบอกนะฮะ กินยานู่นนี่นั่นอะไรก็ช่างตามขั้นตอนของเขานะฮะ เชื่อได้ว่ายังไงก็ ไม่เป็นไรนะถ้าคนแข็งแรงนะครับ เดี๋ยวผมจะทำหนึ่งคลิปเพื่อจะให้พี่น้องชาวไทยได้ดูนะว่าการที่อยู่กับบ้านเดียวกับคนที่เป็นโควิดเนี่ย เรา ไม่จำเป็นต้องติดนะฮะ ไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นนะเราไม่ติดนะครับผมเนี่ยอยู่บ้านเดียวกับคนที่เป็นโควิดแต่ผมก็ไม่ติดนะฮะเดี๋ยวผมจะทำคลิปนี้ให้ดู คอยรอชมกันด้วยนะฮะ ก็ สำหรับคลิป Central Park นี่ผมว่าผมก็พาเที่ยวจนทั่วแล้วนะฮะเดินตั้งแต่ข้างหลังนะ มาตรงนี้ใช้เวลาประมาณ ก็5 ชั่วโมง6 ชั่วโมงอยู่นะ คลิปนี้ ก็คงจะต้องลาไปแต่เพียงเท่านี้นะถ้าใครมีคำถามอะไรหรือว่าอยากให้พาไปที่ไหนนะช่วยคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปนะในนิวยอร์กผมจะพาคุณไปนะฮะ อย่าลืมนะครับฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วย นะครับ สำหรับวันนี้ก็คงต้องลากันไปแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ